จ้าวเสือใหญ่ลั่นจะน็อกเดนิสพูริชลุ้นคว้าสัญญา ONE หลังโชว์ผลงานชิ้นโบแดงกดหมัดฮุกขวาเปี้ยงเดียวเข้าเต็มคางชนะยอดเหล็กเพชรจ้าวเสือใหญ่ม.กรุงเทพธนบุรีมวยฟอร์มสดที่เพิ่งกดน็อกยอดเหล็กเพชรอ.อัจฉริยะในศึก ONE ลุมพินี 95 เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาประกาศความพร้อมเล็งปิดเกมต่อเนื่องในไฟต์ต่อไปที่จะพบกับเดนิสพูริชคู่ชกจอมเก่าจากบอสเนียแคนาดาให้ได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเพื่อลุ้นคว้าสัญญา ONE มาครองในศึก ONE ลุมพินีอีเวนท์ที่ 100 ศุกร์ที่ 14 มีนาคม 2568 ทั้งนี้ไฟต์ล่าสุดของจ้าวเสือใหญ่ได้ฝากผลงานชิ้นโบแดงเอาไว้โดยการกดหมัดฮุกขวาเปี้ยงเดียวเข้าเต็มคางยอดเหล็กเพชรอ.อัจฉริยะจนถึงกับร่วงลงไปนอนตาลอยลุกไม่ขึ้นปิดเกมชนะน็อกไปแบบสุดช็อกในยกที่ 2 กวาดชัยชนะติดต่อกันเป็นไฟต์ที่ 3 และรับโบนัส 3.5 แสนบาทติดมือกลับบ้านเป็นครั้งที่ 5 รวมเป็นเงินสูงถึง 1,750,000 บาทโดยผลงานที่ผ่านมาจ้าวเสือใหญ่สามารถเก็บชัยชนะ 6 จาก 8 ไฟต์ที่ลงแข่งขันโดยเป็นการปิดเกมน็อกคู่ต่อสู้สุดแกร่งได้ถึง 4 ครั้งและสำหรับไฟต์นี้ที่จะดวลกำปั้นกับเดนิสพูริชในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทพิกัด 125-135 ปอนด์ทางจ้าวเสือใหญ่กล่าวว่าจะโชว์อาวุธให้หลากหลายกว่าเดิมและเปลี่ยนคาแรคเตอร์ตัวเองให้เป็นมวยกล้าแลกกล้าออกอาวุธจะชกให้สนุกขึ้นดุเดือดขึ้นซึ่งถ้ามีโอกาสน็อกเดนิสได้ก็จะน็อกแน่นอนและถ้าไฟต์นี้คว้าสัญญา ONE ได้ก็จะเป็นความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตนอกจากนี้จ้าวเสือใหญ่ยังได้กล่าวถึงจุดแข็งของเดนิสพูริชที่เคยผ่านการประชันฝีมือกับนักชกแนวหน้าของรุ่นนี้มาแล้วอาทิรถถังจิตเมืองนนท์อดีตแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวททาเกียคาริลอฟเสือปืนไวจากรัสเซียและจาคอบสมิธนักสู้ดีกรีผู้ท้าชิงบัลลังก์มวยไทยจากสหราชอาณาจักรด้วยว่าจุดแข็งของเดนิสคืออาวุธหนักและความแข็งแรงแต่ถ้าเป็นการชกมวยไทยผมคิดว่าพี่เขายังมีจุดอ่อนหลายจุดครับไม่ว่าจะเป็นการออกอาวุธวงในการศอกการเตะผมอยู่กับมวยไทยมา 16 ปีแล้วผมไม่เป็นรองเขาแน่นอนครับทั้งนี้สามารถติดตามจ้าวเสือใหญ่ปะทะเดนิสในศึก ONE ลุมพินี 100 ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในวันศุกร์ที่ 14 มีนาคมนี้แฟนกีฬาการต่อสู้ชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.